การใช้จ่ายการก่อหนี้ของรัฐกับสถานภาพทางการเงินการคลังของประเทศในปัจจุบันและในอนาคตหากเรา ยังมีวิธีคิดแบบเก่า วิธีการแบบเดิม ในการบริหารจัดการการเงินการคลังของประเทศอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเราจะมีปัญหา เราจะเจอ วิกฤตการเงินการคลังในอนาคตอย่างแน่นอน ขอบคุณครับท่านประธาน เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายวีระธีรพัฒานนท์ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 <coughs> ขออภิปรายแสดงหลักการและเหตุผล ที่ผมได้สงวนความเห็นในมาตรา 4 ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยเสนอให้ปรับลดวงเงินงบประมาณ10%จากที่รัฐบาลได้เสนอมาเป็นจำนวน 3,780,600 ล้านบาทดังนี้ครับ แต่ก่อนที่ผมจะอภิปรายซึ่งจะใช้เวลาของที่ประชุมไม่มาก ผมอยากจะแสดงความขอบคุณต่อคณะกรรมการบริหารของพรรคประชาชนที่ให้โอกาสผมซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้มาทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ในสัดส่วนของพรรคประชาชนร่วมกับกรรมาธิการท่านอื่นๆโดยให้ความเป็นอิสระกับผม ในการทำงานอย่างเต็มที่ <coughs> ท่านประธานครับ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งอาศัย พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณปี 2561 และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ปี 2561 เป็นสำคัญ ในการกำหนดกรอบกติกาและมาตรฐานในการบริหารรายได้ การใช้จ่าย และการก่อหนี้ของรัฐ เพื่อให้การเงินการคลังของประเทศมีความมั่นคงและยั่งยืนโดยไม่รวมกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่งนั้น แม้จะดำเนินการกันอย่างรอบคอบ มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ก็จริง แต่จากประสบการณ์ ที่ผมเข้ามาทำหน้าที่ ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญ ตลอดต่อเนื่อง2 ปี ทำให้ผมมีความเป็นห่วงเป็นใย กับสถานภาพทางการเงินการคลังของประเทศในปัจจุบันและในอนาคต มากกว่าเดิมที่เป็นเพียงผู้รับรู้ในฐานะผู้สังเกตการณ์ ถ้าหากเรา ยังมีวิธีคิดแบบเก่า วิธีการแบบเดิม ในการบริหารจัดการการเงินการคลังของประเทศอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เราจะมีปัญหา เราจะเจอ วิกฤตการเงินการคลังในอนาคตอย่างแน่นอน สิ่งที่เป็นปัญหามาโดยตลอด และจะเป็นปัญหาหนักหนาสาหัสมากขึ้นต่อไปในอนาคต เรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อเราดูวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ที่กำหนดเอาไว้ทั้งสิ้น 3,780,600 ล้านบาท และอย่างที่เราทราบกันดี ว่าเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุล โดยมียอดขาดดุล 860,000 ล้านบาท และมีประมาณการรายได้เอาไว้ที่ 2,920,600 ล้านบาท ถามว่าปัญหาคืออะไร คำตอบคือ ประมาณการรายได้ครับ แม้ว่า4หน่วยงานหลักที่ร่วมกันประเมินอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจอันประกอบไปด้วย กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและธนาคารแห่งประเทศไทย จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างรอบคอบ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือ ประมาณการที่ใช้ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 โดยคาดว่า เศรษฐกิจไทย จะขยายตัวในช่วงร้อยละ 1.3 ถึงร้อยละ 3.3 โดยมีค่ากลางอยู่ที่ประมาณร้อยละ 2.3 เท่าที่เราพิจารณาจากความเป็นจริงในขณะนี้ ต้องบอกว่า อัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในปี 2569 น่าจะขยายตัวต่ำกว่านั้นมาก นั่นเป็นผลทำให้ ประมาณการรายได้ที่ตั้งไว้ สูงกว่าความเป็นจริง และทำให้ต้องนำเงินคงคลังมาใช้และตามมาด้วยการตั้งงบประมาณเพื่อชดใช้เงินคงคลังในอนาคต อย่างเช่นงบประมาณรายจ่ายปี 2569 ที่ได้ตั้งวงเงินรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังเอาไว้มากถึง 123,541 ล้านบาท นอกจากนี้ งบประมาณรายจ่ายจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้งบประมาณรายจ่ายจำนวนหนึ่งไม่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ เพราะเป็นเพียงการโอนเงินเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการชำระคืนต้นเงินกู้ การชำระดอกเบี้ยจากเงินกู้ยืม การชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยให้รัฐวิสาหกิจตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังรวมทั้งการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังเมื่อทำประมาณการรายได้ ผิดพลาด นี่เป็นภาระ ทางการคลังที่น่าห่วงใยเป็นอันมาก ในเวลาเดียวกันการตั้งงบประมาณรายจ่ายที่ไม่สอดคล้องกับประมาณการรายได้ ทำให้การตั้งวงเงินงบประมาณรายจ่ายนั้นสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้ต้องกู้ยืมด้วยการทำงบประมาณขาดดุลเป็นจำนวนมาก สิ่งที่ทำก็เป็นเพียงแค่มิให้ ขัดต่อพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังขัดต่อพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณเท่านั้น การบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายแบบนี้ นับวันจะสะสมพอกพูนความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังของประเทศมากขึ้นตามลำดับ นี่ยังไม่รวมรายได้จัดเก็บเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ที่มีลักษณะถดถอยจากเดิม ที่เราเคยเก็บได้ประมาณ19%ถึง20%ในอดีต ปัจจุบันการจัดเก็บรายได้เมื่อเทียบกับ GDP ลงมาอยู่ในระดับ14%ถึง15%ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายครับ ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียด เพียงแต่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ให้ท่านสมาชิกได้คิดได้พิจารณากันในอนาคต นอกจากนี้ ถ้าหากเราไปดูไส้ในของงบประมาณ สิ่งที่น่าตกใจ ที่ควรจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือ ภาระผูกพันในงบประมาณที่มียอดสูงถึง 1,656,643 ล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็นรายการที่เป็นภาระผูกพันที่มีมาก่อน มากถึง 1,304,552 ล้านบาท และเมื่อรวมกับภาระผูกพันงบประมาณที่เป็นรายการใหม่ที่เริ่มในงบประมาณรายจ่ายปี 2569 อีก 352,091 ล้านบาทแล้ว นั่นเท่ากับว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในอนาคตจะมีความรุนแรง มากขึ้นไปอีกเกิดสภาพที่เรียกว่าเป็นกับดักทางงบประมาณเพราะมีภาระผูกพันที่สะสมพอกพูนซึ่งแก้ไขยาก ถ้าหากไม่เริ่มต้นแก้ไขณบัดนี้ อันที่จริงในปีที่แล้วที่มีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี 2568 ผมได้เสนอแนวทางจัดทำงบประมาณแบบ Zero Growth คือไม่เพิ่มวงเงินงบประมาณรายจ่าย แล้วก็จัดทำงบประมาณเท่าที่มีความจำเป็นพูดได้ง่าย ก็คือ ใช้เงินกู้เป็นหลัก เงินกู้เป็นรอง สำหรับเงินกู้ ถ้าหากจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แต่พอทำเนา ไม่ใช่ใช้จ่ายเกินตัวเป็นหนี้สินพอกพูนในอัตราเร่งที่น่าเป็นห่วงอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ท่านประธานครับ ถ้าหากเราดูยอดงบประมาณรายจ่ายที่มียอดขาดดุลประมาณ4%กว่าๆต้องบอกว่าอัตราที่เกิน4%เมื่อเทียบกับ GDP เป็นอัตราที่เป็นอันตรายเพราะว่ามาตรฐานในการ มาตรฐานในการขาดดุลงบประมาณที่สมควรจะเป็นนั้นควรจะอยู่ในระดับไม่เกิน3% ด้วยเหตุที่ภาวะเศรษฐกิจของเรามีลักษณะที่ ชะลอตัวต่ำก็จะยิ่งทำให้ปัญหาเรื่องการขาดดุลงบประมาณเมื่อเทียบกับ GDP เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากขึ้น ทั้งหมดที่ผมลำดับความมา ก็เพื่อจะบอกว่า ถ้าเกิดท่านได้อ่านรายงานการคลัง รายงานความเสี่ยงทางการคลัง ประจำปีงบประมาณ 2567 และแผนการคลังระยะปานกลางปีงบประมาณ 2569 ถึง 2572 ต้องบอกว่า ในรายงานทั้งสองฉบับนั้น ได้สะท้อน ส่งสัญญาณว่าอาจจะเกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต ถ้าหากเราไม่ดำเนินการแก้ไขอะไรนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งหมดข้างต้น เป็นเหตุผลที่ผมได้เสนอความเห็น ให้ตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ลงเป็น10%ทั้งนี้เพื่อปรับฐานการเงินการคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ที่ไม่ใช่เป็นการสะสมปัญหาจนกลายเป็นวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต จึงนำเรียนมาให้ท่านสมาชิกได้พิจารณาขอบพระคุณครับ